Welcome to prephim Channel
Welcome to พี พิม Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กับ
สวัสดีครับทุกคน
กับกับกับหวังค่ะ เราจะมาทำเพลงที่แบบเมื่อก่อนเราก็เราทำอาชีพนี้อยู่
อะไรครับ แดนเซอร์เหรอ
โคโยตี้ แล้วเธอไปเจอเราที่นั่นไง เธอก็เลยแบบจีบเราตอนนั้นตอนเราอยู่บนรถหลังรถเนี่ย
ก็ตอนนั้นที่ ที่เราเอาเงินไปใส่ให้เธอไง
บ้า
ทำไมอ่ะ
ฉันทำอาชีพแบบนั้นแต่เธออย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉัน
อ๋ออ๋อสงสัยสงสัยใส่คนอื่น
ได้ด้วยเว้ย
จำผิดจำผิด
นั่นแหละค่ะวันนี้เรามาทำเพลงของ TaitosmitH หลังจากที่เราฟังเพลงทำเพลงอะไรนะนักเลงเก่าไปแล้วใช่ไหมก็แบบฟังแล้วตอนเนี้ย
อืม มีคนมาขอเยอะ
ทุกแล้วก็ตอนนี้เขาออกอัลบั้มใหม่เขาออกอัลบั้มเลยนะจ๊ะแต่วันนี้เรามาทำเพลงนี้กันดีกว่าที่ feat กับ MILLI ด้วย
จริงเหรอ เพลงนี้ feat มิลลิด้วยเหรอ
ใช่โคโยตี้เนี่ย feat กับ MILLI TaitosmitH feat MILLI ดูดีว่าจะเป็นแบบไหนซึ่งบูมรู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบเออ
โอ้ แต่ว่าต้องดีเพราะว่า TaitosmitH กับมิลลีนี่เหมือนคนละข้างคนละขั้ว
คนละขั้วกันเลยใช่
เออคนละอย่างกันเลยนะ
แล้วดูซิว่าจะมาผสมผสานกันแบบไหนเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้าง
เออ แนวหมายถึงแนวเพลงเขาเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ
แนวเพลง ใช่แต่ว่าคือดีทั้งคู่ผลงานคือดีทั้งคู่ปังทั้งคู่อะเนาะ
เออ ไปฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวตามไป recap กันนะครับทุกคน
จี้แหละ อุ้ย
เพลงแบบนี้เขาเรียกเพลงอะไรที่
ไม่รู้แต่สภาพนี้คืออยากเต้นหน้าฮ้านมาก
เต้นหน้าฮัน
<laughs> ไปบอง <laughs>
อ๋อ
ดูได้เพียงแค่ตาแต่มืออย่าต้อง
อ่า
ห้องปลุกความอยา
มือไม่ต้องเงินใส่เฉย
ก
ดู
ไง
อยากสัมผัสจับจองทดลองครอบครองรถยนต์คันโต
อ๋อไม่ถึงรถยนต์
เช็คเครื่องยนต์ช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างวางสองเจโบ
ดูเช็ค
เจโบคืออะไร
มอเตอร์โชว์หนัง
เช็คเครื่องยนต์เนี่ย
อ๋อ
โชว์ลูกทุ่งบ้านนา เชิญรับชมรับดมรับดูรับฟังเสียงลำโพงใหญ่
อืม
หากถูกใจช่วย
เต้นไปที่รักจะหยุด
ชอบมาก
กันกดแชร์กดไลค์หัวใจรัวรัว
<laughs>
หากคุณพี่คนดีไม่แค่ไม่สนคนในครอบครั
น่านเห็นไหมเขาสอน
ว เหน็บ แบงพันรัวรัวที่ตัวน้องนาง
<laughs> ห้ามแตะต้องไง
ปลุกความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ
<laughs> เออเป็นอะไรกันน่ะ
ถ้ากูไปอย่าถ่ายนะ
มาเลยเข้ามามาดูโคโยตีบนรถปีกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์ดีดดิ้งกลางผู้คนมากมาย
เพลงนี้แม่งมันเด้อ
จริง
โคโยตีบนรถปิกอัพให้คุณพี่เคลื่อนไหมครับสนองกำตันหาอาหารตาของพวกผู้ชา
เต้นมันนะ ถ้าเล่นคอนเสิร์ตนี่คงมันมาก
อืม
ย
อันนี้เสียงอะไรเทีย
แคน
ให้ดูขี้ตาแต่คุณแตะต้องอยู่และจ้องมองน้อง้ฉันนี่ก็มองก็นี่ไม่ต้องลองลองรูปลามลงไปที่ต้องห้ามมอมและยังต้องลองบอกจบที่ห้องเปล่าน้องยามาปะติเศษนี่เรทพิเศษถ้าดูจากเกรดของแจนสนามและตัวจังหวะเป็นโคโยตี้ไม่ได้ขายตัวนะพี่นี่กูต้องแต่งตัวเพราะอาชีพกูนะพี่คุณเอาแรดง่ายโง่ชอบความเป็นหญิงรอบโลกดูใส่โคตรสั้นกูต้องห้ามโกรธต้องโยกลั่นที่ชอบเต้นโปรดอย่างโง่งั่งทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตยังมาดูทุกในสิ่งที่กูเชื่อมั่น
โอ อืม
สวัสดีครับวันนี้เจอ
โอ้ย
ไงล่ะ
เจอกันอีกเช่น
ขนลุกขนลุกครับ
ไงล่ะ
เคยกับดีเจชูโร่ด้วยนะครับ วันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วย ตัวขาวอย่างกับ
เต้นเต้นเต้น
ดีเจรถซิ่งนี่ว่ะ
สำลีแต่เปิดมาทีส
อืมี
ดำดำน้องอำนวย
ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วจะจิ้มหนูเฉยรู้ตัวว่าหนูหน้าตาดีแต่ถ้าเจอไหมก็ไม่ได้นะเจ้าหน่วย
จะมาฮี่
ไปนั่งเจ้าหน่วยไปบ้างเข้าหน้าตามเคยไม่เอาแบงค์เกียไม่เอาแบงค์ห้าไม่เอาแบงค์ฟ้าเอาแบงค์พันมาเลย
นี่เลย อยากเต้นมากกว่านี้แต่กลัวโดนคนอื่นรำคาญคนดูรำคาญ
คนดูน่าจะอยากเห็นเธอเต้นนะ
ความเป็นชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ
ชอบอันนี้ว่ะบันทึกวิดีโอ
เออ เหมือนจิตใต้สำนึก
มาเข้ามามาดูโคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์ดีดดิ้งกลางผู้คนมากมาย
เออ
โคโยตีบนรถปิกอัพให้คุณพี่เครื่องดีไหมครับสนองกำตันหาอาหารตาของพวกผู้ชาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมงามอยู่ข้างบนรถยนต์ดีดดิ้งกลางผู้คนมากมาย
ไหนงาบด้วยนะ อำนวยมาแล้ว
อำนวย เออไปไป
นี่ต้องขับรถขับรถปิกอัพ โอ้
ไปหน้าห้านคืนนี้
เหนื่อย เหนื่อยครับ reaction ของคนอื่นเพลงนี้เขาคงเต้นกันกระจายเลยเนาะมีไหม
ก็คงมีแหละเยอะแยะไปไปฟังไปเต้นหน้าห้านกันใน recap นะคะทุกคน